ไปอยู่ที่เกาหลีนานแค่ไหน
ไปด้วยกันประมาณสองปี
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปตั้งแต่ ปีสองพันสิบสี่ครับตอนนั้นแฟนผมตั้งครรภ์ครับประมาณได้สักเจ็ดเดือนก็เลยให้เขากลับบ้าน
ส่วนตัวคุณเอง
ก็ทำงาน
ทำงานที่เกาหลี
ครับผมทำส่งเงินส่งทองให้ให้เมียให้ลูกทุกอย่างแล้วก็เก็บเงิน ว่าวางวางแผนว่าจะ ซื้อรถสักคัน
อืม
เราก็เก็บเงินซื้อรถปีสองพันสิบแปด
อ่าปีสองพันสิบแปด
ซื้อรถเก๋ง Honda Jazz สีขาว
ซื้อจานให้เมียนะ
ครับผม
อ่า
ดาวประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น นี่นะครับผม
แล้วตอนที่จะซื้อรถคันนี้ให้เมียเนี่ยคุณได้มีการพูดคุยกับเมียไหม
ก็คุยกันตลอดครับก็หลังสักนั้นสักปีไหนไม่รู้รถประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ก็ก็เลยบอกเขาให้เอารถไปซ่อมซ่อมแล้วก็ขายเพราะว่ารถมันมันมันพังมากเลยครับถ้าเลิกกันก่อนหน้านั้นคงจะไม่มีแชทพวกนี้นะครับ
มีการบอกเลิกกันไหมทำไม
มีมีจริงครับผม
เมื่อไหร่
ประมาณสักตอน ก่อนรถชน
ทำไมถึงบอกเลิกกันฮะ
ทะเลาะกันเรื่อง บุคคลที่สามอะไรเงี้ยด้วยอารมณ์ชั่ววูบผมก็ผมก็พูดไปอย่างนั้นครับ
หลังจากนั้นมีการพูดคุยกันอีกไหม
ก็คุยครับ
พี่โอนเงินค่าเลี้ยงดูหรือค่าดูแลเขาไหม
โอนครับโอนครับ
ทุกเดือนไหม
ทุกเดือนครับ
โอนเข้าบัญชีใคร
โอนเข้าบัญชีแฟนครับ
แล้วแฟนถูกลอตเตอรี่ปีไหน
วันที่หนึ่งมีนาปีหกสี่
เขาโอนเงินให้คุณจริงไหม
ไม่ค่ะเขามาเขารู้ว่าเขาไอ้มาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาไม่เคยเห็นหน้าลูกตั้งเก้าปีเนี่ยเขาทำไมเขาไม่มาหาลูกก่อนคะ
น้องก็ไม่ให้ไปครับ
ใครไม่ให้ไป
น้อง
นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่เราไม่ให้เขาไปเนี่ยเพราะว่าเรารู้ข่าวว่า
ก็แต่ง
เขาเนี่ยจะแต่งงาน
ตกลงเขาโอนเงินให้คุณหรือโอนให้ลูกสาวคุณฮะ
โอนให้ลูกสาวค่ะ
แต่เมื่อกี้คุณบอกโอนให้เขา
โอนให้เขาก็โอนโอนให้ลูกสาวก็โอนครับ
ก่อนหน้านี้เขาก็ส่งเงินให้เมียมาโดยตลอดเพราะเขาก็บอกเราทีเนี้ย หลังจากที่เขามีปัญหากันหนักเนี่ยเขาก็เริ่มเหมือนเขาไม่ค่อยไว้ใจเมีย เขาก็เลยส่งเงินมาให้เราแทนเพื่อให้น้องเนี่ยส่งให้ลูกแล้วก็ส่งให้เมียซึ่งอันนี้เราก็มีแชทคุยกับทางหลานว่าเออเนี่ยพ่อโอนเงินให้นะ
เออ เออ อืมแล้วในตอนที่ถูกเนี่ยคือคุณยังคบหาเขาอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
คุณคุณหวียืนยันเหรอ
ค่ะเพราะว่า เขาบอกเลิกกับหนูปีหกปีหกสองเขาบอกมาเลิกเลิกกับพวกพ่อกับพวกตา
เออ
เขาบอกว่ายังไงผมก็ไม่เอาคืนเขาพูดอย่างนี้
ไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดกับพ่อตาใช่ใช่
มันมีหลักฐานอย่างอื่นไหมคุณหวี
พอดีว่าอัดเสียงไว้อยู่ค่ะที่เขาบอกเลิกค่ะแต่มันแล้วก็มีเขามีพยานมีแค่พยานนะคะ
ผม ให้น้องสาวโอนเงินให้ให้ลูกสาวหมื่นหนึ่ง
เออ
เพื่อไปให้ให้แม่เขาไปขึ้นลอตเตอรี่เพราะเขาไม่มีเงินเลยครับถ้าเลิกกันจริงผมจะโอนเงินให้ไปขึ้นลอตเตอรี่ทำไมครับ
คุณบอกไหม
ไม่ได้
บอกลูกครับบอกลูก
บอกลูกเขาโทรบอกลูกค่ะเพราะลูกสาวเขาอะโทรมาบอกพ่อ
บอกลูกครับ เพราะแม่เขาไม่มีเงินไงครับ
ว่าพ่อแม่ไม่มีเงินเป็นค่าเดินทางมาขึ้นลอตเตอรี่นะ
ไปขึ้น
แล้วคุณได้คุยกับเมียเองไหม
ไม่ได้คุยครับแต่แต่ลูกสาวโทรมา
อันนี้หนูก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าหนูไปในนามของธกสเขาออกฟรีทุกอย่างอะค่ะพี่
เออผมถามว่าคุณมีหลักฐานในการเลิกกับเขาไหมในปีในวันวันที่หนึ่งตอนที่คุณถูกลอตเตอรี่
ใช่
มี
เนี่ยคุณเลิกเขาไปแล้วที่คุณบอกเนี่ยคุณมีหลักฐานไหม
มีค่ะ มีพยานบุคคลค่ะ
เป็นเป็นอะไร
พยานบุคคลค่ะ
แล้วเขาอยู่แถวนั้นไหมเขาอยู่แถวนั้นไหม
อยู่ค่ะ
ผมขอพูดเขาหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ตอนที่จะเลิกกันนะคะ แล้วเขาก็โทรมาเบอร์ของหนูค่ะ จะโทรมาคุมาคุยกับชวีวันนะคะ
ปุ้ยใช้ปุ้ยดิ
จะมาโทรคุยกันว่าจะเอายังไงกับกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะเขาทะเลาะกัน ถ้าเขาเอ่ยชื่อมาแล้ว หนูก็จะพูดเลยค่ะเขามาปรึกษาเรา
เออ
ค่ะ แล้วเราก็บอกว่าเธอเป็นคนใจร้อนใจเย็นๆ เรื่องบุคคลที่สามน่ะ ยังไม่มี คือเขายังไม่มี เราก็เลยได้ยินว่าเอกอะค่ะ จะจะจะไม่เอาแล้ว จะไม่เอาเมียแล้ว จะทิ้งเมีย
คือคุณยืนยันไหมว่าเขาเลิกกันไปแล้ว
ตั้งแต่นู่นมาเขาก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
แล้วคุณไปรับเงินก็ทำไมในเมื่อคุณเลิกไปแล้วอ่ะเขาว่าอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะ
หนูไม่ได้รับค่ะพี่โอนไปหนูไม่ได้รับเงินส่วนนี้เลยค่ะพี่
ใช่
คุณโอนไปที่ไหนโอนไปที่บัญชีใคร
บัญชีเพื่อนเขา
บัญชีคนที่เขายืมนั่นแหละค่ะ
ครับ
บัญชีคนที่เขายืมคุณไปยืมตังค์ใครมาแล้วเขาโอนเงินไปให้บัญชีคนนั้นแหละ
อ่ามี อ่า ใช่
คุณโอนไปให้ใคร
ชื่อเนียงครับ
เนียงเขาโอนเงินไปใช้หนี้จริงไหม
จริงค่ะ แต่ผ่านบัญชีบัญชีน้องค่ะ
หนี้นั้นเป็นหนี้ของใคร
นี่ของชาววีค่ะที่ซ่อมรถ แต่ว่าก่อนที่เขาจะโอนมาเขาขอเลขที่บัญชีแล้วบอกว่าไม่ให้บอกวีค่ะ
นี่
ให้ตังค์เขาบ้างได้ไหม
ก็หนูหนูบอกแล้วพี่เขาบอกเขาเรียกร้องมาแค่ว่าจะเงินดาวน์รถเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ารถรถส่วนนี้เราขายไปแล้วมันได้แค่สี่หมื่นห้า
เอาเงินดาวน์รถเท่าไหร่สองแสนห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเขาขอสองอ่ะคุณเอาสองแสนห้าแล้วจบเลยไหมเอาไหม
ครับสองแสนห้าจบเลยก็ได้ครับ
เอาสองแสนห้าวีให้ก็ไปจบจบไปเลยได้ไหม
หนูให้สองแสนห้าจบขาดกันเลยค่ะ
เอาแค่นี้ก็ได้ครับ
สองแสนห้านะ
ครับผม